ฉันสิบ่ให้ผู้ชายเอิ้นฉันว่าเปรตเด็ดขาด
บ่ให้ผู้ชายว่ายังไง
มัน น้องหญิง ฉันให้เอิ้นว่าน้องหญิง
น้องหญิง
บ่ได้เอิ้นหญิงแคนเซิลค่ะไม่เอานะคะบอกเลยไม่เอาที่ที่แท้ออกอุบายสิไปยำเขานะ <laughs> ไม่ดอกค่ะเรื่องเมาหลายหลายพี่น้อง
คักเนาะสิไปยำเขาว่าซั่นหืม
มึงนะใครเป็นบ้านอยู่มึงนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะอีหยังเฮ้พี่น้อง
มือนี่เวียมากกับหญิงเป้ดค่ะ คนสวย
กินขาดค่ะมื้อนี้
เธอวันนี้เธอไปเฮ็ดหยังมาเธอมาสวยแท้
ยืนหนึ่งค่ะดูริมฝีปากหน่อยดูริมฝีปากก็กินขาดนะคะวันนี้
ตายแล้ว ทรงผมกับบ่สู่นางจ้ะ
อันนี้
บ่สู่หญิง
หญิงต่ำต่ำมี่เพิ่นเอาว่าเธอเธอเธอมักบอเพิ่นไปเดินแบบแพลทินัมบอเธอเธอมักบอก็เลยแบบว่า
เธอส่งมาให้บ่
ก็แล้วแต่เธอนะว่ามันขันของฟรี <laughs> พี่น้องมันจะของฟรีพี่น้องคะหญิงเป็ดมากเบิดว่าแต่มันเข่าค่ะบ่มักแต่หนี้สินนะคะเอามา
ค่ะพี่น้องคะมือนี้เบียร์ก็หญิงเป็ดเนาะค่ะสิพาพี่พาน้องมากิน
เธอเฮ็ดให้ฉันหยังกินมื้อนี้เธอเฮ็ดหยังให้ฉันกิน
ค่ะ แน่ใจบ่ว่าฉันทำ
อืมเคยบ่น
แม่น
ให้เจ้าหลานเลยเฮ็ดอ่ะค่ะ
สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวนะคะอุ้ย
อ้า เป็นตาแซ่บแท
จะแซ่บเดี๋ยวนะจ้าหญิงหญิง
้ น้ำลายฉันแตกเร็วๆเนี่ยเธอ
กุ้งนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆ
อืมไหนไหนใหญ่ทำยังไง
ใหญ่ๆ
ผิดผิดค่ะเธอบ่ได้กินผู้ชายคันเป็นน้ำฉันสองคนเธอสิบ่ใหญ่ๆผิด
ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง
กุ้งตัวใหญ่ๆ
บ่แม่นบ่แม่นจังซี่บ่กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งตัวใหญ่ๆโอ้ยผู้ชายก็แล่นหนีฉันตัวฉันสิมาว่าฉันแบบแบบแบบหืนแห้งเนาะเธอก็ดี
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พาพี่น้องมากินอู้ยพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องจ้ากุ้ง
เธอให้ฉันกิน
กุ้งสุกอ่าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกเนาะหญิง
กินเก อ่ะเธอให้ฉันกินกุ้งฟรีฉันก็ให้เธอกินอันนี้ฟรี
แคบหมู
ฉันซื้อมาค่ะ <laughs> อ้ายพี่น้องคะแซ่บค่ะบอกเลยค่ะมื้อนี้สองสาวสองแซ่บนะคะ
อื
บ่ได้พ้อพี่น้องโดนหลายแล้วคือนอนพี่น้องแห้งๆค่ะ
ม หญิงจะแสบแสบแบบอุ
โอ้
ย้
ยมึงเนี่ยโอ้ย
อุ้ยจะแสบคักหญิง
ไปไปแซ่บกันก่อนเนาะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินน้ำกันนะคะกับสาวเบียร์กับหญิงเป้ดจ้า
<laughs> ขอให้หัวได้เถอะ พี่น้อง กินกินขาด
ขยับมาแน่ มานั่งกะไกลฉันนะเป็นหยัง
อืม ว่าเป็นรสเกลือความใส่ <laughs> พี่น้องครับ
หาเว้าหลาย
พอนัวหัวมนกันค่ะน่ารักบ่คะพี่น้องค่ะ
มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
มื้อนี้ฉันมาเห็นพี่น้องฉันก็หายคิดฮอดฉันก็อิ่มแล้วล่ะฉันคิดฮอดพี่น้องแฮงๆ
พี่น้องถามหาเนาะค่ะ
ฉันก็ว่าอยู่ฉันละจามเอาจามเอา
อื
<laughs> อืม
ม
แซ่บค่ะ
มะระขี้นกค่ะ
อืม
อืม
ข้าวปุ้นซาวของมักฉันเด้อ ฉันมาบ้านเธอยังฉันก็กินแต่ข้าวปุ้นซาว
อือหือ อื้อหื
อืม
อ <laughs> แซ่บคักค่ะพี่น้องอะไรหญิง
ผู้บ่าวมาหาฉัน
หือ
เธอบอกว่า น้องน้องหญิงน้องหญิง ฉันสิบ่ให้ผู้ชายเอิ้นฉันว่าเป็ดเด็ดขาด
บ่ ให้ผู้ชายว่ายังไง
มัน น้องหญิง ฉันให้เอิ้นว่าน้องหญิง
น้องหญิง
บ่ได้เบิ่นหญิงแคนเซิลค่ะไม่เอานะคะบอกเลยไม่เอา
ต้องเรียกอะไรน้องหญิงบ่
น้องหญิง เพิ่นบอกว่าน้องหญิงน้องหญิงไปเล่นน้ำนำอ้ายบ่เพิ่นว่า
อุ้ยเล่นน้ำเลยบ่
ถามว่าเป็นอยู่ไส เป็นอยู่เซ่เพิ่นว่า <laughs> เธอสิมาว่าแนวนั้นก็เลยว่าก็สักให้น้องไปเล่นอยู่เรือนอ้ายได้บ่คะ
อืม
แบบนั้นสิสิต่อยเขาซั่นเด้ให้น้องไปเล่นอยู่เรือนอ้ายได้บ่ เพราะว่าคันไปเล่นน้องก็เป็นสาวเป็นนางเนาะคันสิไปออกออกเรือนออกซานออกไปสู่
อืม
ไอ้สายตาประชาชนก็สิว่า บ่นั่นบ่ทันได้หมั้นกันอิหยังก็ว่าไปเนาะตามประเพณีเนาะ บ่ได้นะบ่ได้นะคะบอกเลย ที่ที่แท้ออกอุบายสิไปย่ำเขานะ <laughs> พี่น้องค่ะ เรื่องเมาหลายหลายพี่น้อง
คักเนาะสิไปยำเขาเว้ย หืม
มึงนะใครเป็นบ้านอยู่มึงนะ
คักเนาะเธอบ่มาหาฉันเลย
เธอก็เว้นระยะสักพักแน่เถอะ
นั่นแหละคือฮอด
เธอสองคนก็ใช่ไหมฉันหามาหามาหาโอ้ย ลำพังเงินค่ารถสองร้อยไปกลับกับเบิดล่ะ ผู้ชายนั่นเปย์เต็มที่ลำพังผู้ชายนั่น เปย์ฉันเต็มที่นะเธอถ้าคิดเบิ่งได้ดี มาหาเธอกับผัวสองคนน่ะฉันได้สองร้อยกลับบ้าน อืม มันคุ้มไหมคะแต่ไปหาผู้ชายนี่เปย์ครับ
บ่ได้จักบาทเพื่อไปหาเขา
ทั้ง
หืม
หืม
ไปหาผู้ชายบ่ได้จักบาทคือเล่นไปหาเขาดีแท้
ในขณะความแซ่บนั่นเด้อเธอ ความแซ่บมันบอกแพ้ขออภัยนะ ไม่มีเป็นตัวเป็นตนค่ะ
เนาะ
จริงๆ
คักเนาะ อัน
ฉันบอกมาผูกมัดจากของเล็ดขาดเลย ฉันบอกเลย
เงินก็บ่ได้จักบาทค่าน้ำมันค่ารถก็เสียตัวก็เสีย
บ้าบอข้อแตกอีหลีเธอนี่ พี่น้องเพิ่นก็อยู่ บอแมนได้อค่ะพี่น้องอย่าเข้าใจผิด ไม่เสียตัวง่ายนะคะไม่ได้ใจง่ายบอกเลย
อืม
หืม
อืมดูแซ่บๆเนาะ
หืม
อืม
แต่ผู้ชายที่มักฉันบอก จริงๆนะครับผู้หญิงทุกคนฟังไว้เลยนะคะ ผู้ใดใจยากผู้นั้นได้หลาย
คัก <chuckles>
ฉันบอกแล้วอย่าฉันมา มวลซืนหัวแซวเต็มที่ค่ะ สวยเก่งยืนหนึ่งค่ะ
อืม
ฉันถามแล้วเนี่ย เรื่องรีบนั่น
อิหยัง
ฉันไม่ได้พาเธอนั่น ฉันเบิดรีบไปหลายหลายรีบฉันก็เบิดล่ะ
ดิบตัวไหนอะ
นี่นะเจอเธอท่าฉันนี่
อ๋อ พี่น้องถามมาหลายหลายค่ะคลิปก่อนแล้วก็ <laughs> หลายคลิปค่ะพี่น้องที่พี่น้องถามว่า เบียร์ใช้สีอะไรเบียร์ใช้ลิปสติกของอะไรเบอร์อะไรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เบียร์สิมาบอกพี่น้องค่ะว่าเบียร์ใส่ของอะไรอย่าง
แล้วก็ แล้วก็ หญิงเป็ดใช้ใช้ของอะไร
อืม
ตั้งแต่ต้นจนจบที่เธอทำให้ฉันนั่น
พี่น้องคะมาหญิงเป้ดผู้ใดแต่งหน้าให้เบียร์เบียร์นี่แหละเด้อค่ะเป็นคนแต่งหน้าให้หญิงเป้ดค่ะพี่น้องค่ะ เบียร์จะใช้ลิปสติกนะคะ แบรนด์ แบรนด์ชบานะคะทุกคนค่ะจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะ นี่จ้าจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ของคนไทยเราเนี่ยนะคะทุกคนจะเป็น อ่าลิปแมท นี่ที่หญิงเป้ใช้อยู่นะคะทุกคนแล้วก็เบียร์เนาะทุกคนค่ะ เบียร์จะใช้ ทุกคนชอบถามว่าเบียร์ใช้ลิปสีอะไรลิปสีอะไรเบียร์ใช้เบอร์ศูนย์ห้านะคะตัวนี้นะคะเบียร์ใช้เบอร์ศูนย์ห้าส่วนหญิงเป้เพิ่นจะใช้ชอบใช้เบอร์ศูนย์สอง นี่ เห็นไหม อันนี้เบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคนจะเป็นสีนี้นะคะ
พี่น้องว่านี่กินมานี่พี่น้องว่า มันออกบ่ออกอยู่บ่กินมานี่
ออกค่ะ ถ้ากินแบบถ้ากินมันกินเยอะ
อืม
หลุด
อืม
แต่ว่ามันจะหลุดอ่าเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทาปกติถ้ากินน้ำอะไรปกติอ่ะมันก็จะไม่ค่อยหลุดนะคะทุกคนค่ะ
อืม ฉันถามเธอนะนี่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 ของฉันนี่
อืม
ฉันกินแบบนี้รุดบ่ถามเพื่อพี่น้องแล้วพี่น้องเนาะถามเพื่อพี่น้องเลย
หลุดแต่ว่ามันหลุดไม่เยอะหรอกอ่ามันเป็นลิปแมทนะคะ
อืม
ใช้ดีทุกคน แท่งละเก้าสิบเก้าบาท มีเจ็ดสีนะคะทุกคนค่ะ
ห่วยคันสิบ่ให้รุดก็สิบ่แทงละพันสิบ่หมื่นสิบ่เนาะ
อุ้ยแท่งแพงๆยังหลุดเลย
เออ ยังหลุดเลยเนาะ
นี่ แท่งแพงๆยังหลุดเลยค่ะ อันนี้จะเป็น
อืม
ของชบานะคะ จะมีอยู่เจ็ดสีเนาะทุกคน จะมีอยู่เจ็ดสี นี่ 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 มีอยู่เจ็ดสีนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ผู้กินก็กินไปแล้ว เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อให้ทุกคนนะคะ จะมีโปรโมชั่นนะคะทุกคน ปกติหนึ่งแท่งนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เนาะ นี่
อืม
หนึ่งแท่งจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสามแท่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนค่ะ ไปตำกันเด้อจ้าผู้ใดมักสีใดก็เขาไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ รับรองริมฝีปากของคุณจะสวยสดใสนะคะ จะเป็นลิปแมทนะคะทุกคนแต่จะให้ความชุ่มชื้น คือจะไม่ได้แบบว่าแห้งกระด้างนะคะ ทุกคนหาใช้ดีค่ะ เบียร์เบียร์เบียร์ก็ใส่เบียร์ก็ใส่แบรนด์นี้แหละค่ะ พี่น้องคะ
เพิ่นก็ท่าให้หญิงเปลี่ยนตั้งแต่เพิ่นราคามากเพิ่นล่ะ
ยิงเป็นป้าพี่น้องว่าวข้าวเดียวแหม
อย่าเว้าอย่าอายเพิ่น
<laughs> พี่น้อง
ฉันหิวเธออย่าเฝ้าอย่าอายเพิ่นบ่เอาเด้อฉันสิบ่มาหาเธอจักเทื่อ
เอา เฮ้อเบิร์ดค่ะพี่น้องขาตายแล้ว
ฉัน ก็เธอเว้าเดี๋ยวฉันก็เผลอกินนั่นนี่เธอสิฉันน่ะนั่งอ้าปากค้างจังซี่เธอบอก
<laughs> เบิ่งเนี่ยเออจะมาหิวค่ะเห็นเนาะงุยคอกเลย
ไปกินผู้ชายมา
หืมหืมหืม
หืมอยากคัน
ประคัดแขว <laughs> จะขั้นแขวนะคะพี่น้องขอ
อยากคันให้ข่อยเนาะไปคันข่อยมาแลงไป
<laughs>
<laughs> สวยค่ะ
ค่ะทุกคนค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่สนใจลิปสติกนะคะ จะเป็นแบรนด์ไทยเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าใช้ดีมากๆ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ใช้ได้นานเม็ดสีนี่คือติดทน แล้วก็เม็ดสีนี่ก็คือแบบว่าชัดเจนนะคะ สีสวยสดใสนะคะ ทุกคนค่ะ ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้เบียร์กับหญิงเป้ดเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันหลังจะมาบอกเคล็ดลับความสวย บางคนก็สิว่า พี่เบียร์ไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้นนู่นนี่นั่น
จ้า
ค่ะ เสื้อผ้าซื้ออยู่ห้านใด เดี๋ยวเบียร์กับสิมาตอบเป็นอ่าคลิปๆไปนะคะ พี่น้องคะมือนี้เอาลิปสติกก่อนค่ะ
จ้า
พี่น้องคะ
อืมเธอคือบอกคือเถอะมื้อนี้
<laughs> โอเคค่ะ พี่น้องคะมือนี้เบียร์กับหญิงเป๋ขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจากลา เฮ้พี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ